ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด ไม่ว่าจะไกลสักเท่าไหร
สวัสดีค่ะ กิจกรรม JAS CSR for Children วันนี้นะคะ เราต้อนรับการเปิดเทอมใหม่ค่ะ ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เลยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่โรงเรียนแห่งนี้ค่ะ บ้านหมอแปงค่ะ เราได้รับความร่วมมือจาก สาม บี บี นะคะ มามอบอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ให้กับโรงเรียนด้วย กิจกรรมต่างๆนั้นจะเป็นยังไง เพื่อนๆติดตามกันได้เลยค่ะ ทางนี้ค่ะ
อยากให้เธอรู้ว่าฉันรักรักรักเธอตั้งมากมาย
จะอยู่ที่ไหนไกลเพียงใดรับหัวใจของฉันได้
ไว้ใจเธอนะว่ารักฉันนั้นรวดเร็วไม่แพ้ใคร
ใจและพร้อมจะดูแลให้เธอได้สบายใจ แค่เธอเชื่อใจทรีบรอดแบน
ความรักไม่มีขัดสัญญาณ
ให้เธอได้รักและมั่นใจได้เสมอ
จะไม่มีคำว่าต้องรอ
สปีดให้เร็วเพราะว่ารักเธอ
อยากให้เธอรู้ว่าฉันรักรักรักเธอตั้งมากมาย
จะอยู่ที่ไหนไกลเพียงใดรับหัวใจของฉันได้
ไว้ใจเธอนะว่ารักฉันนั้นรวดเร็วไม่แพ้ใคร
มั่นใจและพร้อมจะดูแลให้เธอได้สบายใจ แค่เธอเชื่อใจทรีบรอดแบน
อยากให้เธอรู้ว่าฉันรักรักรักเธอตั้งมากมาย
จะอยู่ที่ไหนไกลเพียงใดรับหัวใจของฉันได้
ไว้ใจเธอนะว่ารักฉันนั้นรวดเร็วไม่แพ้ใคร
มั่นใจและพร้อมจะดูแลให้เธอได้สบายใจ แค่เธอเชื่อใจทรีบรอดแบน
สวัสดีครับ ผมนายสุรชัยสะอาดจิต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหมอแปง ต้องขอขอบพระคุณ บริษัท จัสมินและ กลุ่มในเครือข่าย ของ สามบีบี ที่ให้อุปถัมภ์อนุเคราะห์ เกี่ยวกับโครงการอินเทอร์เน็ตของโรงเรียน เพราะโรงเรียนบ้านหมอแปง มีอินเทอร์เน็ตแต่ ใช้งานไม่ค่อย ไม่ค่อยดีนะครับไม่ work พอดีได้ สามบีบี มาช่วยในการ อนุเคราะห์ให้กับโรงเรียน ทางโรงเรียนบ้านหมอแปงต้องกราบขอบพระคุณ โครงการ สามบีบี ที่จะช่วยเหลือเกี่ยวกับ ในการเรียนการสอนของนักเรียนของโรงเรียนบ้านหมอแปงให้ เจริญ ก้าวหน้าทัดเทียมกับโรงเรียนข้างล่าง ทางโรงเรียนบ้านหมอแปง ไม่มีอะไรที่จะ ตอบแทนก็ขอ กล่าวคำว่าขอบคุณ ของโครงการ สามบีบี ที่ให้ ความอุปเคราะห์กับโรงเรียนในโครงการอินเทอร์เน็ตของ สามบีบี ครับผม
สวัสดีครับ ผมบุญเทิดบุญสุวรรณผู้จัดการส่วนงานขายและการตลาดบริษัท สามบีบี จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เราเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่มาที่อำเภอปายโรงเรียนบ้านหมอแปงนะครับ วันนี้เรามาทำกิจกรรมดีๆให้กับเด็กๆในโรงเรียนบ้านหมอแปงในการมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆนะครับพร้อมกับเรามาติดตั้งอินเทอร์เน็ตฟรีให้กับโรงเรียนบ้านหมอแปงเพื่อที่จะให้นักเรียนในโรงเรียนนี้นะครับในการศึกษาหาข้อมูลในทางอินเทอร์เน็ตให้กับโรงเรียนต่อไป เด็กในวันนี้จะเป็นเด็กดีและเป็นอนาคตของชาติต่อไปนี่คือหนึ่งในกิจกรรมที่ สามบีบี มอบให้กับชุมชนในอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด ไม่ว่าจะไกลสักเท่าไร
ความรักของฉันจะเดินทางไปหาเธอรวดเร็วทันใจ
ไม่ว่าเวลาจะเนิ่นนาน ความรักของฉันมันไม่เคยหวั่นไหว
จะอยู่จะคอยเคียงข้างเธอจะไม่มีคำว่าช้าเกินไป
อยากให้เธอรู้ว่าฉันรักรักรักเธอตั้งมากมาย
จะอยู่ที่ไหนไกลเพียงใดรับหัวใจของฉันได้
ไว้ใจเธอ นะว่ารักฉันนั้นรวดเร็วไม่แพ้ใคร
เต็มใจและพร้อมจะดูแลให้เธอได้สบายใจ แค่เธอเชื่อใจ Tree Broadband
สวัสดีครับผมสุกิจโลกเรื่อง หัวหน้าศูนย์บริการ สาม บี บี จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันนี้ สาม บี บี ของเราได้มาทำกิจกรรมที่โรงเรียน จอมแจ้งมิตรภาพ แห่งที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม วันนี้เราได้มามอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆมอบลูกฟุตบอลให้กับน้องๆและยังได้มาติดตั้ง อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ของ สาม บี บี ให้น้องๆได้ใช้งาน เพื่อได้ศึกษาหาความรู้ ต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสมใจอินทสิทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจอมแจ้งมิตรภาพที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม มีความรู้สึกปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้ทางคณะ สาม บี บี ได้มาให้โอกาสที่ดีๆกับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านจอมแจ้งมิตรภาพที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งเป็นเด็กที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา สาม บี บี ได้มาจัดตั้ง อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงพร้อมด้วยมอบทุนการศึกษาและจัดกิจกรรมที่สนุกสนานรื่นเริงให้กับเด็ก ซึ่งเป็นโอกาสที่ทาง สาม บี บี ให้กับเด็กนักเรียน ในโรงเรียนแห่งนี้ ทางชาวคณะของคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน และคณะนักเรียนทุกคน จะต้องขอกราบขอบพระคุณทางคณะ สาม บี บี ไว้ณโอกาสนี้ด้วย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในคราวต่อไป ทางโรงเรียนบ้านจอมแจ้งมิตรภาพคงได้รับความ มีน้ำใจที่ไหลลงสู่โรงเรียนเพื่อเด็กได้โอกาสในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ